ก็มาพบกันกับแนวทางของลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะ ลาว HD วันนี้หลุดนะครับเนาะ ลาว HD ออกไปที่ 39021 นะครับนะ 67 หลุดนะครับ ส่วนลาวสตาร์มาที่อะไรนะ 9696085 นะครับ นี่ตัวนี้ตอนแรกลงเป็น 5 อะไร 56 หรือเปล่าเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็น 558 นะครับ ก็หลักร้อยเข้าแค่เลข8 3ตัวเข้าแค่ 8 นะครับ ส่วนตัวเจาะเข้า 58 นะครับ ออก 085 นะครับ เข้าตัวกลับนะ เข้าเด่น 5 โอเค ตามนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูของวันที่ 3 นะครับ วันจันทร์ HD วันนี้นะครับ HD เด่นไปที่ 56 นะครับ ตัวเจาะ HD นะครับ ก็จะมี 51 52 53 54 นะครับ 61 62 63 64 นะครับ 3 ตัวเจาะ 562 นะครับ ทีนี้มาดูของลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์จะเด่นไปที่ 23 นะครับ ตัวเจาะ 24 27 28 29 นะครับ 34 37 38 39 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ เจาะไปที่ 083 นะครับ เม็ดเดียว ตัวเด่นเนาะก็จะเป็น 38 38 39 28 29 แล้วก็ 34 นะครับ ผมชอบอยู่ประมาณนี้นะครับ 28 29 38 39 34 3 ตัว 083 ดักทางจะมาว่า 087 085 แล้วมา 083 อันนี้ผมดักทางเลยนะ เขาจะมาแบบนี้ไหม <laughs> โอเคนะครับสำหรับใครที่ตามก็ลองลุ้นกันนะครับสำหรับลาวสตาร์นะครับ ของวันที่ 3 นะครับ วันจันทร์ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ